จากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองหลายครั้งที่เกิดขึ้นโซเชียลมีเดียกำลังถูกนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองมากขึ้นและหนักหน่วงขึ้น ถูกผิดอย่างไรเราหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ ในช่วงหลังเนี่ยในช่วงประมาณสักห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสัมผัสได้ว่าโซเชียลมีเดียนะมันถูกใช้ไปในทางการเมืองซะซะเยอะมาก
ครับ
และผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือมันได้ผลไง
ครับ
เหมือนมันเป็นประจักษ์พยานได้ว่าโอเคถ้าคุณมีกลุ่มก้อนสมัยก่อนเรื่องโซเชียลมีเดียที่เราคุยกันมาตลอดคือใช้สำหรับ commercial การค้าขายการสร้าง community สร้างสังคมแต่ตอนหลังเนี่ยใครจะระดมคนมา
ขายของครับผม
พูดถึงเรื่องการเมืองมาชุมนุมมาประท้วงหรือแม้แต่โดนัลด์ทรัมป์สมัยอดีตก็ได้เคยใช้โซเชียลมีเดียในการหาเสียง
ครับผม
มันเหมือนกับว่ามันมันมันถูกใช้ไปในวัตถุประสงค์แบบนี้มันไม่ได้แบบมันผิดใช่ไหม
ครับ โซเชียลมีเดีย
มันเกิดขึ้นยังไงไม่เข้าใจ
โซเชียลมีเดียมันเกิดมาเพื่อเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วครับเราจะบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
โซเชียลกับมีเดียก็คือโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันเกิดมาเพื่อการรวมตัวของคนบนโลกออนไลน์
อืม ในวัตถุประสงค์ใดๆก็ได้
ใดๆก็ได้ใช่ถ้าเราไปอ่านทฤษฎีแบบว่าคำนิยามศัพท์เนาะไม่ว่าจะของต่างประเทศหรือของคนไทยเขียนในโซเชียลมีเดีย
ครับ
สื่อสังคมออนไลน์
อืม
เราจะเข้าใจได้เลยครับว่ามันเกิดมาเพื่อ รวมคน
อืม
ด้วยวัตถุประสงค์แต่ละตัวไม่เหมือนกันแล้วแต่แพลตฟอร์มที่เอาไปใช้ใช่ไหมครับถามว่าที่ผ่านมามันใช้ได้ผลไหมก็ต้องบอกว่าใช้ได้ผล
อืม อืม
ทั้งทางบวกและทางลบ
แต่บ้านเรามันยังไม่ถูกใช้ในทางการเมืองหนักเท่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถูกไหม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆจริงๆมันก็ใช้มาเรื่อยๆแต่ว่ามันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นหนึ่งนะครับที่มันได้เห็นผลชัดเจนมากขึ้นเพราะว่า
อืม
คนเราเข้าถึงสื่อออนไลน์มากขึ้นเพราะว่าโทรศัพท์มือถือ
อ่า อ่าถูกต้อง
มีทุกคนมันถูกลง
ครับ
ข้อที่สองคืออินเทอร์เน็ต
อืม
ถูกลงจ่ายสามร้อย สี่ร้อยบาทดูได้ไม่อั้นดูวิดีโอได้ตลอดสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ตอนตอนเสื้อเหลืองพันธมิตรช่วงนั้นเนี่ยสื่อที่มาแรงในการ
อืม พูดถึงเสื้อเหลืองอย่าลืมพูดถึงเสื้อแดงด้วยนะ
ครับสื่อสื่อที่มาแรงๆคือ
<laughs>
Twitter
อ่าใช
ซึ่ง Twitter เนี่ยเป็นที่รู้จักกันในช่วงการเมือง
่ ใช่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 จริง
นักข่าวดังๆ insider ต่างๆเนี่ยต้องมี Twitter ของตัวเองแล้วคนตามข่าวการเมืองในสักสิบปีที่แล้วเนาะช่วงลงถนนกันแรกๆนะทุกคนต้องไปหา
อืม
Twitter อ่านเพราะรู้สึกว่ามันมันเข้าวงใน
อืม อ่า
อารมณ์ของคำนี้สำคัญมาก
เหมือนเหมือนเหมือนถูกคุยกันคุยกันตัวต่อตัว
ใช่ใช่อารมณ์อารมณ์ของการที่ได้เป็นคนในได้รู้ insider ได้รู้ความลับเนี่ย
อ่า
เยอะมากมันจะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นนักข่าวสมัยก่อนที่แบบว่า ไม่มีใครรู้จักหรอกแต่พอเอาเรื่องความลับมาเปิดเผยเอาเรื่องใต้เตียงมาพูดกลายเป็นคนคนตามเยอะ
อืม อ่า <laughs> มีมีนักข่าวสายทหารท่านหนึ่ง
ใช่
ผมรู้จักสนิทก็ไม่อยากเอ่ยชื่อพี่เขา
ครับ
ก็เป็นผู้หญิงนะเป็นสุภาพสตรี
ครับอืมอันนี้รู้จักเหมือนกัน
พอพอ มีรัฐบาลเกี่ยวกับทหงทหารอะไรมาเนี่ยโอ้โหพี่นี่คนนี้ดังมากเลย
ครับ ครับมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับพี่เอคือทุกคนอยากเป็นคนพิเศษ
เออ
คำว่าเป็นคนพิเศษเนี่ยการที่ได้รู้ข้อมูลก่อนคนอื่นเนี่ยมันก็รู้สึกตัวเองเป็นคนพิเศษ
อ่าใช
แล้วเวลาผมไปคุยกับพี่ผมผมถ้าผมรู้เยอะกว่าพี่อ่ะ
่ พี่ก็บอกพี่ก็ผมว่าโอ้
เฮ้ยผมรู้เยอะกว่าเว้ยอะไรเงี้ย
โอ้ยคุณอำนวย
รู้มาจากไหนใช่
รู้ขนาดนี้เลยนะเออ เออใช่มันจะตื่นเต้น
เราก็จะบอกผมผมมีแหล่งข่าวอยู่ในทวิตเตอร์
เออเออ เออ
สมัยก่อนอ่ะมันก็เป็นเรื่องแบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งมี Facebook มีวิดีโอมี YouTube คนไม่ดูเพราะว่า กิน Data เปลืองอินเทอร์เน็ตดูไม่ได้ข้อเท็จจริงบางอย่างมันมันยาวเกินไปแล้วก็
อืม อืมอืม อ๋อ ซึ่งหมายความว่าตอนนั้นมันใช้ค่าใช้จ่ายสูง
สูงใช่พอ
Twitter มันตึ๊ดต้องเป็นข้อความง่ายๆครับ
มันง่าย พอพอวันเวลาผ่านไปทุกอย่างมันเริ่มแบบเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่ฟังดูแบบนี้มันเหมือนกับถูกนำไปใช้ในเชิงการเมืองในด้านลบป่ะ
ไม่มันจะเรียกว่าไม่ด้านลบดีกว่า
สมัยก่อนนะชุมนุมทางการเมืองนี่กว่าจะโอ้โหเราจำได้สมัยตอนนั้นนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาทมิฬหรือปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยโทรศัพท์บ้างส่งข้อความบ้าง
ครับ ใช่ใช่ต้องแจ้งข่าวนัดรวมกัน
พอจะรวมกลุ่มกันโอ้โหเดี๋ยวนี้ เกิดที่ใจกลางกรุงเทพมหานครแป๊บเดียวกระจายทั่วประเทศเลย
สมัยก่อนต้องมีสื่อในมือ
ใช่
เพื่อจะกระจายข่าว
ถูก
นักการเมืองก็เลยจะต้องไปเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์
อ่าใช
ไปเป็นเจ้าขอ่งทีวีรายการทีวีเพื่อที่จะได้มีกระบอกเสียงของตัวเองแต่ปัจจุบันคนที่อยากจะมีอิทธิพลทางการเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นพวกนี้สามารถมีสื่อของตัวเองได้สามารถสร้างเพจเป็นอวตารขึ้นมาเพจกอไก่เพจขอไข่พูดสารพัดเรื่องราว
อ่านี่ชัดอันนี้พูดอย่างนี้ชัด ถูกครับถูก อืม อืม อืม
แต่ว่ามันมีทฤษฎีอันหนึ่งครับเขาบอกว่าการทำให้คนรักเราอะยาก
ครับ
ทำให้คนอื่นเกลียดฝั่งตรงข้ามง่ายกว่า
ก็เขาเรียกว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ
ใช่ ถ้าผมเปิดพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วผมกับพี่เอบอกว่าพี่เอเรามาเปิดพรรคการเมือง
เออ เออ
ทำโซเชียลมีเดีย
เออน่าสนน่าสน
สายขาว
เอาเลย
เดี๋ยวผมจะใช้โปรโมทนะพี่
เออ
พี่ลงเงินมาเลยเดือนเท่านี้เท่านี้เดี๋ยวผมจะ
สร้างภาพโพสต์ให้ผมให้มันดีเลยนะ
ให้พี่ดูดีเลย
อ่า
โอ้โหเหนื่อยตายเลยพี่เพราะว่าคนไม่สนใจแต่พอกลับการพี่เอ
เหรอ อ๋อ
เราคิด
เปิดภาคการเมืองสาย dark
คิดไม่ไม่ไม่ก็สายขาวการเมืองมีสองฝั่ง
<laughs> ไม่ใช่นะ เออเออ
ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็มีแค่สองฝั่ง
ใช่ใช่
ขาวกับดำบวกกับลบฝั่งเราฝั่งเขา
ใช่ ครับ
ถ้าเราอยากให้คนมารักเราด่าคนอื่นดีกว่า
อ้าว
อันนี้คือทฤษฎีการทางการเมืองมันเป็นอย่างนั้นคือการการโจมตีฝั่งตรงข้ามมันจะดึงอีกคนมาเข้ารักเราพอดี
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซเชียลมีเดียมันเป็นแค่กระบอกเสียงหนึ่งซึ่งมันแค่เปลี่ยนจากสมัยก่อนที่เป็นเจ้าของสื่อสิ่งพิมพ์เจ้าของทีวีเจ้าของวิทยุ
มันเลยเป็นอย่างนั้นไงครับ สื่อ ครับผม ครับ
มาเป็นเจ้าของโซเชียลมีเดียซึ่งทุกคนสามารถทำได้หมด
โซเชียลมีเดีย ใช่แล้วด้วยความที่ทุกคนคนเก่งๆอ่ะหรือคนที่เขาศึกษามาทางจิตวิทยาเขารู้ว่าการด่าฝั่งตรงข้ามมันได้ผลมากกว่าการเชียร์ตัวเอง
มันแรงไง
มันเราเลยเจอแต่สื่อที่โจมตีกันไปโจมตีกันมาไม่มีแทบจะไม่มีพรรคไหนบอกเลยว่าตัวเองทำดีเรื่องอะไร
อืม อืม
คนรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ไม่บอกว่าตัวเองมีนโยบายดีอะไรทำอะไรมาแล้วบ้าง
แต่มันเร็วมากไงพอมันใช้โซเชียลมีเดียมันเร็วมากมันใช้
มันเร็ว ครับ
Facebook มันใช้ Twitter ตั้งแต่ก่อนเนี่ยมันเร็วแล้วมันเห็นผลทันใจ
ครับ ทันใจแล้วก็บางทีมันจะไปถึงจุดที่ควบคุมไม่ได้
ใช่
บางครั้งก็ย้อนกลับมาทำลายตัวเอง
นี่แหละผมเป็นห่วง ถูก
นะครับคือสิ่งที่พูดไปว่า เอ่อไม่ยกตัวอย่างแล้วกัน
เออ
ทุกคนมีโอกาสพูดผิดได้เสมอนักการเมืองทุกคนพูดไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้สื่อข่าวเอาไมค์มายัดปากปุ๊บพูดพูดพูดอ่ะแม่งพูดผิดไปนิดนึงสักวันหนึ่งคนจะเฮ้ยพี่พูดอย่างนี้นี่
อืม อืม โดน แล้วก็ไปดึงไอ้ที่พูดตอนนั้นน่ะเอามาย้อนรอยอีกที
ใช่ ไหนบอกว่าจะไม่รับตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น
<laughs> เดี๋ยวเราไม่ต้องระบุขนาดนั้น
ตอนนี้ก็แย่งกันตำแหน่งกันใช่ไหมครับคือคือแบบมันไม่กี่มันไม่มันไม่กี่เดือนอะหลักฐานมันเยอะมาก
เกินเกินน้ำลาย ทีนี้มันมีอย่างนี้สิถ้าเราบอกว่าผู้ที่สร้างตัวตนขึ้นมาบนโลกโซเชียลต้องการวัตถุประสงค์การเมืองเลยปลุกระดมคนเพื่อให้คนมารวมตัวกัน
ครับ ครับ
อันนี้คือคนสร้างสร้างเรื่องกับคนที่รับสาร
ครับ ครับ
อย่างในกรในขอนิสิตน้องๆนักศึกษาเยาวชนนู่นนี่นั่นคนรุ่นใหม่เนี่ยจะรับสารจากคนที่สร้างเรื่องขึ้นมา
อืม ครับ
มันต้องมีข้อควรระวังสำหรับคนทำข้อควรระวังสำหรับคนรับสารไหมหรือเฮ้ย
เขา จริงๆมันต้องระวังทุกคน
ถ้าคุณจะปลุกระดมคนคุณต้องควรจะทำอย่างนี้นะอย่าทำอย่างนี้นะ
แต่แต่แต่ แต่แต่ตอนนี้โอ้ยอย่างนั้นพูดยากพี่เพราะเขาปลุกระดมอ่ะมันเอาทุกวิถีทางไงครับ
เหรอ อืม
คนต้องการให้คนลงถนนคนต้องการให้คนมารักเราเกลียดฝั่งตรงข้ามเขาเอาหมดแหละ
มันก็จะกลายเป็นว่า
มันถึงมีข่าวปลอมเอาภาพเก่ามาแปะแล้วก็เอามาบอกว่านี่ไงคนเข้าไปชุมนุมโดนไฟช็อตขาเละเลย
เออใช่ใช่ เออเออ
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมันภาพจากเว็บเว็บไซต์การแพทย์ เอามาลงได้ยังไงซึ่งซึ่งถามว่าคนฝั่งนี้เขาจะรู้ไหมว่านี่ภาพปลอมไม่รู้ไอ้คนฝั่งนึงรู้ไหมรู้ว่าภาพปลอม
อืมอืม อืม อืมอืม
มันก็ปลอมมาไปปลอมมา
อ่ะแล้วคนคนที่เป็นคนเสพสื่อในโซเชียล
เขาเชื่อสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อมากกว่า
เขาต้องมีภูมิต้านทานไหมอ่ะ
จริงๆแล้วศาสนาพุทธสอนไว้ดีมากนะหลักการการามสูตรสิบการเชื่อทั้งสิบข้อครับ
อืม อืมอืม อืม อ๋อใช่ใช่
เพียงแต่ว่าเราเรานับถือพุทธโดยที่เราไม่ได้ศึกษาจริง
มันง่ายไงอย่างคุณอำนวยอยู่ในวงการโซเชียลมีเดียคุณอำนวยก็รู้ว่ามันเข้าถึงคนง่าย
ๆครับ เขาถึงคนง่าย
ตรงประเด็นตรงเป้าหมายตรงกลุ่มคุณจะเลือกเลยผมจะเอากลุ่มเยาวชนคนไทยนิสิตนักศึกษา
ครับ ครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายได้แล้วโฆษณาได้
ผมก็ ยิงตู้มไปเลยเนี่ยนี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไง
แต่แต่แต่พี่เอสังเกตไหมครับว่าทำไมฝั่งหนึ่งเก่งเรื่องพวกนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งทำไมดูตามไม่ทันเลย
<laughs> มันเป็นคนคนอายุอาวุโสไงเกี่ยวไหม
ก็
คนรุ่นเก่าสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้ในการใช้เรื่องนี้
บางบางที บางทีอะครับ เขาเรียกว่าอะไรดีอะรู้ทั้งรู้ว่าสื่อมีความสำคัญแต่เรามองบทบาทของสื่อออนไลน์
เออ อืม
ต่างกันออกไป
อื
คนรุ่นหนึ่งมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่สำหรับกระจายข่าวแต่อีกคนอีกรุ่นหนึ่งมองว่ามันเป็นเครื่องมือในการชักจูงคน
ม ครับ
motivate คน
อ๋อ
เรามองคนคนคนที่กำลังเล่นเกมตรงนี้อยู่เขามองสื่อออนไลน์ไม่เหมือนกัน
ครับถ้าเราจะถอดรหัสเรื่องนี้ยกตัวอย่างกรณีศึกษาพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งถูกยุบไปแล้วสีส้มอันนี้เรารู้จัก
ครับ ครับ
เขาเกิดขึ้นได้เพราะโซเชียลมีเดียทุกคนยอมรับหมดเลย
ครับ
เพราะอะไรเขาถึงสามารถทำได้ขนาดนี้
เขาเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับ สื่อที่เขาใช้
อันดับแรกเขา grouping ชัดเจนว่าเอากลุ่มไหน
ครับเขาเขาเอากลุ่มเยาวชนกลุ่มคนรุ่นใหม่
อ่าอ่า
แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีทางทำให้คนที่เกลียดเขาไปชอบเขาเพราะฉะนั้นตัดทิ้ง
อ๋อโอเคโอเค
ยกตัวอย่างถ้าเขาจะซื้อโฆษณาโปรโมทเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาไม่เอาคนอายุเยอะเกินสามสิบก็ได้เขาเอาแต่เฉพาะสิบแปด สิบเก้าถึงยี่สิบ สามสิบต้น
ไม่ต้องไปหาเสียงเปล่าเปล่าบนท้องถนนเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ๆไม่เอาแล้วครับแล้วก็ไม่คุยกับคนอายุเยอะด้วยเพราะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเขาเขาก็โฟกัสเฉพาะตรงนี้ได้
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าอีกพักนึงยังไม่รู้ว่าโฟกัสตัวเองลูกค้าคือใคร
ครับ
ยิงโฆษณามั่วๆไปนะมันก็กระจายเงินเปล่าประโยชน์ไปทีนี้มันก็อยู่ที่ว่า
อืม อืม
ถ้ารู้แล้วอ่ะเราก็คิดทุกคนรู้ใช่ไหมครับแต่จริงๆบางคนมันไม่รู้
อืมอืมอืม อืม
นักการเมืองไม่ใช่ทุกคนที่จะผมก็เคยมีคนติดต่อมาให้ไปช่วยสอนคนในพรรคนิดนึง
อืมอืมอืม
เราบอกว่าพร้อมจะเรียนรู้หรือเปล่าบางทีเขา
อ๋อต้องถามก่อนว่าเขาพร้อมเรียนไหม
บางทีเขาไม่ได้พร้อมจะเรียนรู้แต่เขาต้องการผลลัพธ์อย่างเดียวก็มี
แต่ว่าผมว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ถึงการใช้ในการระดมคนออกมาชุมนุมใช้สร้างพรรคการเมืองให้มีคนมาเอ่อยอมรับหาเสียงแล้วก็เลือกเขาเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะกลายเป็นวิถีปฏิบัติที่พรรคการเมืองจำเป็นต้องมีโซเชียลมีเดียเพื่อระดมคนหรือหรือหรือทำให้คนเชื่อหรือรักใช่ไหมถ้างั้น
จำเป็นต้องมี
ใช่ไหม
จำเป็นต้องมีครับปัจจุบันนี้
ไม่ว่าคุณจะเป็นพรรคเก่าแก่มากแค่ไหนก็ตาม
ใช่แล้วไม่ใช่จำเป็นต้องมีแค่มีเพจของพรรคเพจเดียวหรือของนักการเมืองในพรรค
อืม
แต่มันจะต้องมีเพจพันธมิตรเพจของเป็นสื่อออนไลน์เพจของสื่อข่าวออนไลน์ที่รู้สึกว่าอันนี้คุยกับเราเคมีตรงกัน
อืม ครับ
ไปเป็นสปอนเซอร์เขาให้เขาช่วยเขียนชงเขียนเชียร์พวกเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้วทุกพรรคทุกเพจเรามองไปก็รู้ครับเพจข่าวเพจเนี้ย
อืม
เชียร์ใคร
ครับ
เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเขาเชียร์เพราะอุดมการณ์หรือว่าเชียร์เพราะว่าผลประโยชน์ทางการเงิน
อืม แต่สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดของโซเชียลมีเดียที่ใช้ในการระดมคนแบบนี้ผมมองว่ามันไม่มีอะไรที่ควบคุมได้
ครับ
เช่นสมัยก่อนถ้าเป็นโทรทัศน์จะมีกบว
ครับ
หรืออย่างน้อยที่สุดก็จะมีกสทช
ตอนนี้ก็มีครับกระทรวงดีอีก็ควบคุมข่าวปงข่าวปลอม
ออกคุมได้ใช่ไหม
แต่ <laughs> ไม่คุม
ถามจริงๆว่าคุมได้ใช่ไหม
คุมไม่ทันนะ
นั่นน่ะดิ
คุมไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่มันควรจะเกิดขึ้นกับกรณีเรื่องนี้ที่มันที่มันกำลังถูกใช้ไปในทางเนี้ย
ครับ มัน มันมี
ในฐานะที่คุณอำนวย
ครับ
อ่าอยู่ในวงการนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่าคุณอำนวยผมเป็นห่วงคนเหล่านี้จังเลยคุณอำนวยช่วยผมหน่อยทำไง
ครับ จริงๆจริงๆแล้วปัญหาในบ้านเมืองเนี่ย ส่วนตัวผมมองนะครับผู้ควบคุมกฎหมายคนออกกฎหมายคนจัดการเนี่ยสำคัญมากถ้าคุณปล่อยให้เป็นทฤษฎีกระจกแตกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกระจกแตกหมายความว่าที่ต่างประเทศเขามีงานวิจัยเอาไว้อะครับว่าถ้าเกิดว่ามีกระจกบานหนึ่งในตึกแถวตรงนี้คนเขวี้ยงของใส่แล้วมันแตกเนี่ยแล้วไม่ไปซ่อมมันเนี่ย
อืม ครับ หมายถึง อ่าฮะ อ่า
หรือมีคนพ่นสีแล้วไม่ไปทำอะไรกับมันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนมาทำอย่างเงี้ยเรื
อ๋อเห่รอ
อยๆๆๆ คนคนปล่อยข่าวปลอมครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามโจมตีใครก็ตามแล้วแบบ หมิ่นประมาทกันไปก็มีกันมา
อืมอืมอืม
แต่ทางการไม่จัดการให้มันเด็ดขาดเนี่ยมันก็จะมีคนทำซ้ำซ้ำซ้ำ
อืม อืมอืมอืม
มันโตเร็วกว่าไวรัสโควิดอีก
โอ้จริง
มันไปไปเฮ้ยคนที่ทำได้ไม่เห็นโดนจับโดนจับก็บอกว่า
จริง
รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ทีเนี้ยทำไมที่สิงคโปร์หรือต่างประเทศเขาจับเลยทำผิดปุ๊บจับมีมีข่าวลงเลยว่านี่ผิดแล้วผิดเลยเนี่ยมันก็ไม่เกิดการปากระจกซ้ำๆสถานที่ที่มีคนปากระจกใส่ไปเรื่อยๆพ่นสีไปเรื่อยๆสักวันมันก็เป็นแหล่งเสื่อมโทรม
อ่าใช่ ครับ อื ม เหมือนทำเลียนแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ใช่อันนี้เป็นทฤษฎีง่ายๆของคนทั่วไปเลยคือแบบว่ามีคนทำได้ฉันก็ทำได้
ๆผมหรือใครๆก็ตามตอนนี้ก็สร้างเพจขึ้นมาเพจหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ยิง ad ไป
ครับ
โดยซื้อโฆษณาเรียกว่า boost post อะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่ครับ
ไปในกลุ่มที่เราคิดว่าเราอยากจะเอาคนเหล่านั้นมาเชื่อเรามารักเรามาชอบเราหรือมาเกลียดฝั่งตรงข้ามที่เราไม่ชอบเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ทำได้อย่างอิสระเสรีกันเลยทุกวันนี้
แล้วเพจพวกนี้โตไวด้วย
เออ
โตไวมากๆเพราะมันเป็นสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยคนที่ชอบอะไรเหมือนกันเกลียดอะไรเหมือนกันเนี่ยมันจะไปรวมตัวกัน
เออจริง
แล้ววันๆก็จะมานั่ง search ว่า
อืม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 
อัปเดตข่าวด่าฝั่งตรงข้ามวันนี้มีอะไรบ้าง
ใช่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 
ไม่เคยมานั่งดูเลยครับว่า คนที่เรารักอะวันนี้มันทำอะไรบ้างวะ วันนี้มันทำประโยชน์อะไรกับสังคมบ้าง มัวแต่สนใจว่าฝั่งตรงข้ามมีอะไรพลาดจะได้แชร์ต่อด่าต่อ
เออ แล้วถ้าเราจะจบคลิปนี้ด้วยการฝากข้อคิดแง่คิดหรือหรือหรือคิดว่าควรจะสอนแนะนำอะไรคนเยาวชนรุ่นใหม่บ้างไหมในฐานะที่คุณมาอยู่ตรงนี้
ครับ อยากจะฝากไว้สองประเด็นนะครับคนที่ตามสื่อก็ต้องรู้ให้เท่าทันสื่อว่าจริงๆแล้วสื่อตัดแค่บางช่วงบางตอนมา
อืม
ก็สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องมุมมองไม่เหมือนกันแล้ว บอลบีชบอลนะบอลบอลชายหาดนะครับมองคนละมุมสีก็ต่างกัน
อืม อืม
เราทุกคนได้รับข้อมูลคนละชุด
อืม
เราฟังทีวีช่องนี้ฟังข่าวช่องนี้มาเนี่ย มันก็ทำให้เราคิดไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วการเปลี่ยนความคิดคนอ่ะมันยากนะครับ กว่าจะเปลี่ยนคนหนึ่งให้เข้าใจในสิ่งที่มันถูกต้องหรืออะไรเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราเข้าใจทางนี้อาจจะถูกหรือผิดก็ได้ แต่ทางฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันเขามีเขาไม่ใช่เป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนเลว
เขาอาจจะเห็นอีกสีหนึ่งของด้านหนึ่งของฟุตบอล
เขา ใช่เขาอาจจะเห็นคนละด้านกัน
อืม อืม
แล้วก็อยากจะฝากไปถึงสื่อมวลชนที่ไปแบบอย่างที่พี่เอทำหรือว่าสื่อข่าวหลักจริงๆอ่ะ
อืมอืมอืมครับ ได้ครับ ฝากอะไรครับ
มันมันควรจะเป็นข่าวที่เป็นแกนหลักของสังคม
เออใช่
ไม่ใช่เป็นข่าวที่ไปเอาสื่อออนไลน์
เยอะนะ
มาออกคลิปซ้ำไปซ้ำมา
เดี๋ยวนี้เอาสื่อออนไลน์มาเป็น
คือคุณไล่พนักงานออกให้หมดแล้วคุณไปเอาช่องใน Facebook มาออกอ่ะ
ก็เลยจะบอกว่าไม่ไปหาข่าวกันเอง
เออแล้วแบบว่า
เยอะเยอะอันนี้ผมยอมรับมีจริง
แบบว่า มันควรจะมีทีวีที่เป็นมาตรฐานสักช่องหนึ่งที่
ๆเออ
เป็นข่าวจริงๆไม่มี
อ่าเชื่อถือได้
ไม่มีความคิดเห็น
อืม
เหมือนช่องสิบเอ็ดสมัยก่อน
อืม จริงจริงจริง
วันนี้มีปรากฏการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้มีรถติดที่นี่วันนี้มีการทำอะไรที่นี่แต่ไม่มีความคิดเห็นลงไป
เชื่อถือได้
ช่วงช่วงหลังเรามีนักเล่าข่าวเยอะ
เออ เยอะเยอะ
ก็เลยเล่าเรื่องส่วนตัวเข้าไป
อิน อิน
เราหาข่าวที่เป็นแบบ เหมือนข่าวพระราชสำนักอะครับบอกแค่ว่าเกิดอะไรขึ้นอะ
เอาแค่ว่าเป็นผู้ประกาศข่าวหรืออ่านข่าวก็เพียงพอแล้ว
ใช่ใช่ อยากจะให้มีข่าวแบบนี้
เออ
หลงเหลืออยู่ในสังคมบ้างเพื่อคนที่อยากจะเช็คข่าวก็เฮ้ยเปิดช่องเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เออ ถูก อืม ก็ฝากไว้กับกรณีศึกษา
ครับ
ผมก็พยายามที่จะ คิดว่าในอนาคตสื่อโซเชียลมีเดียยังไงมันก็ส่งอิทธิพลอยู่ดี แต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่น่าจะถูก
ครับ
lead ไปในทางการเมืองในแง่ของการออกมาตีรันฟันแทงต่อต้านกันประท้วงกันเหมือนอย่างที่มันเกิดในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ บี เอ เอ ซี ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยครับ เอส เค Skytech ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องมือรถยนต์อย่างครบวงจรครับ ขอบคุณ Unicorn Asset ครับ ผู้วางแผนการเงินอย่างง่ายๆครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์และกดแชร์ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่าน